สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานโคราชโซลาร์เซลล์นะครับผม วันนี้อยู่กับชุดเซ็ตแท้งน้ำหัวสูงนะครับผมพร้อมกับโซลาร์เซลล์ แล้วก็เป็นโรงเก็บของนะครับผมเซตนี้เป็นเต็มระบบนะครับผมแล้วก็ชุดไฟสปอตไลท์นะครับสี่ดวงนะครับผม สปอตไลท์อ่าทั้งสี่ดวงอ้อม ชุดแผงโซลาร์เซลล์นะครับทั้งหมดเลยนะครับพวกนี้นะครับเซตนี้จะใช้เวลาทำค่อนข้างนานนิดนึงนะครับผมเพราะว่าลูกค้าอ่าต้องการงานละเอียดนะครับผมแล้วก็ detail งานหลายๆอย่างนะครับผมลูกค้ามั่นใจก็เลย ให้เราทำค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวหอถังแท้งน้ำนะครับผมชุดโซลาร์เซลล์นะครับโซลาร์เซลล์ก็เนี่ยครับตอนนี้ก็คือสูบน้ำเติมลงสระนะครับผมเรื่อยๆครับ ตัวนี้เป็นปั๊มสองแรงนะครับผมใช้สี่แผงเป็นปั๊มขนาด ของ Misumax นะครับ เอ ซี ดี ซี ผสมไฟฟ้ากับไฟโซลาร์เซลล์ได้เลยนะครับหรือเราจะเลือกใช้เฉพาะไฟโซลาร์เซลล์ก็ได้ไฟฟ้าก็ได้นะครับนี่เติมน้ำลงสระครับ เซตนี้นะครับเติมน้ำลงสระเรื่อยๆนะครับ ก็ส่วนหนึ่งก็จะดันขึ้นถังนะครับเป็นแท้งน้ำพอสูงตรงนี้นะครับ เราทำออกแบบสวยนะครับผมแผงเล็กๆนั่นจะเป็นแผงไฟสปอตไลท์นะครับผมออกมาค่อนข้างดีแต่แข็งแรงแน่นอนครับผมสวยงามเลย นะครับ เซตนี้ นะครับ แล้วก็อีกงานหนึ่งที่ลูกค้าอ่ามอบเราก็คือเป็น ตัวห้องเก็บของนะครับห้องเก็บของก็ออกแบบค่อนข้างดีนะครับขนาดอ่าสองคูณสามเมตรนะครับผมความสูงที่อ่าสองเมตรห้าสิบนะครับตัวนี้เก็บของได้พื้นที่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับผม นะครับเก็บของค่อนข้างดีเลยนะครับอยู่เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยมีแท้งน้ำนะครับ เดินนะครับ ตอนนี้เราเดินไฟเดินอ่าท่อให้เรียบร้อยนะครับสวยงามแน่นอนครับ งานครับ นี่ สวยครับผมนี่ ในข้างหน้าข้างหลังนะครับ นะครับ มุมด้านหน้านะแล้วก็ไฟสปอตไลท์อันนี้สปอตไลท์นี่รับประกันหนึ่งปีนะครับ อ่าสว่างทั้งคืนแน่นอนครับผมไฟเหลือๆเลยครับผม ของ อาร์ วี Top Sun เราใช้ของเกรดค่อนข้างดีนะครับให้ลูกค้าไปเลย นะครับส่วนตัวปั๊มตอนนี้เราก็มีตัวเช็ควาล์วให้เรียบร้อยนะครับกันปั๊มเสียนะครับ มีให้ อ่าพร้อมนะครับสวยงาม ตัวโครงสร้างแท้งน้ำนะครับ ตัวหนึ่งก็มาดูระบบสปริงเกอร์นะครับอันนี้ลูกค้าก็ให้เราเดินสปริงเกอร์ในสวนด้วยนะครับผมงานนี้ก็เป็นงานดันจากแท้งน้ำนะครับผมนะครับเดี๋ยวเราดูงานสปริงเกอร์นะครับเซตนี้เดินโซนแรกนะครับอ้อม อ้อมคลองนะครับอ้อมสระแบบนี้ นะครับสปริงเกอร์จะอ้อม สระอันนี้ครับเดี๋ยวเราผมลองเปิดดูนะครับว่าปั๊มจะทำงานไหม นะครับว่าสปริงเกอร์จะทำงาน ดีไหมครับ อ่าเนี่ย มี test สปริงเกอร์นะครับนี่นะครับ หัวทำงาน อ่าสมบูรณ์แบบนะครับผมนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามองเห็นหรือเปล่า นะครับ ดันอ้อมสระนะครับผมสปริงเกอร์ ทั่วสระเลย อันนี้โซนโซนแรกนะครับ ครับนะครับน้ำมีก๊อกน้ำให้ด้วยนะครับผมมีก๊อกน้ำ แยกเป็นจุดจุดห้านะครับ พร้อมใช้นะครับผมพร้อมใช้ทั้งหมดเลย สปริงเกอร์ส่วนหนึ่งก็เติมน้ำเข้าไปนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อเราเข้ามาได้นะครับผมโคราชโซลาร์เซลล์ครับ สวยงามครับผม